อูนี่ไฮนี่เนอะ
สั่งแต่
<laughs>
วัดนี้
Wide angle.
เดี๋ยวมาเร็วตัว
โอ้มาตั้งแต่จะมานั่ง
โอ้มาตั้งแต่ชั่วโมง
แต่
ก็มอง
เดินครับเดินครับเดินครับเดิน เดินครับเดินครับเดินครับเดินเดิน ตัวเดียวครับเดียวตัวไว้หน่อยหลังมันยศนะครับ
มันทำ
เดินครับเดินครับเดินไปเรื่อยๆครับ ไปข้างหน้าเดินไปเรื่อยๆครับ ข้างหลังโยนนะครับขบวนไปโยนข้างหลัง
โอเค
เออว่าไม่เตียวเปรียบไป
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ
เสียงว่าไม่เห็นนาน เอาเดินกับหน้ากับ อย่าไปถอดนะ นี่แรกจะไป2 โมงนะเจ้าแล้วเราไปถึงไป บอกว่า ต้องเอาไปเงียบไปอย่างนั้น ตะวันตก เอามัน
เลย
ไปเหี่ยว
อันนี้ที่เขาไว้อยู่ทานเหรอ เขาไว้อยู่ทาน
เดี๋ยวไปนั่งโต๊ะ ไม่เอาไม่เอาให้เย็นก่อน
บริการได้ดี มาเนี่ย
ขอบคุณเจ้า
ตัวนี้ก็จะที่เป็นที่บ้านเจ้า
ใส่กระเป๋า นึกว่าไผ่เนี่ย สองคนที่ว่าไปโตนะบ่เฮบ่เฮอย่างสักอย่าง
น้ำมันเย็นตั้งที่สมอง ตั้งเลย โอ้มาห้าฮ้อนแต่
เป็นอย่างนะ เป็นห่อเป็นห่อนั่นคือข้าวเหนียวกะ
คนนึกว่าวันนี้เอาบอก
คนเยอะอย่างห่อแล้วกัน นี่ก็เป็นไปเที่ยว
แต่คนห่อ
เธอไปเตะไปเตะกี่ เราดีเจ้า นักหลบขบวน น้องทีมกำลังมาถึงจ้า ไปเตอร์ข้าวปุ๋ยก็ตอบไปนอกก่อน ปุ๋ยเตี้ยงกันไปกัน เจอร้านสังฆทานไหนก็แวะซื้อ
สองล้ออันเนาะ
เดินไปป่ะ
ไปตรงมันน่ะ
ไปส่งนะ